เบรกครับ เยี่ยม ดูฮะเออนั่นไงมาแล้วโอ้โหโอ้โหไปไปตามข่าวเลย เอาละครับวันนี้ครับจะมารีวิวรถสามโลร้อยแห่ รถโรลส์-รอยซ์แห่ถูกแล้วนี่เป็นไงเล่นคนเดียว เอาละทุกคนนะวันนี้ครับกำลังเป็นกระแสของรถโรลส์-รอยซ์นะฮะที่โดนกระบะซิ่งนะฮะสอยตูดเอาวันนี้ก็เลยจะมารีวิวทุกคนได้ดูกันนะครับในเกม บี จี ได้นะครับซึ่งรถที่เป็นข่าวนั้นคือ Rolls-Royce Ghost นะฮะเป็นตัวที่ต้องบอกว่าราคาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านเลยถ้าแต่งจริงๆนะฮะเอาแบบภายในด้วยอะไรด้วยสี่สิบล้านมีบวกแน่นอนฮะนี่สมมติว่าเขาเล่นภายในอย่างเงี้ยนะฮะ แต่งแบบสวยๆสีข้างบนเป็นดาวหรืออะไรก็ตามแต่นะครับผมตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสี่สิบล้านมีถึงแน่นอนนะครับแล้วดูข้างหลังเป็นไงฮะโอ้โหทำเบาะออกมาได้เหมือนมากอันนี้เป็นสี อะไรเนี่ยม่วงอมชมพูหรือสีอะไรวะเนี่ยสวยมากนะครับในเกมนี้ก็ทำมาได้สวยมากและนี่คือภายในของ Rolls-Royce นะฮะที่เป็นข่าวนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะในตัวเกมก็ถือว่าโหดูเด็กเกียร์พีไปอยู่ตรงเนี้ย โหเกียร์จอดนะฮะโหบอกเลยว่าไม่คุ้นตาจริงๆนะฮะเขาบอกเลยว่านี่ที่เปิดกระจงกระจกออกมาได้เหมือนมากๆนะครับแล้วราคานี้เป็นรถ Luxury Car นะฮะบางคนเรียก Super Car Sport Car แต่ผมเรียกว่า Luxury Car นะฮะเป็นรถที่แบบโคตรแพงและมีร่มด้วยนะฮะ <laughs> แล้วดูนี่ครับความเหมือนนะฮะสียังเหมือนนะเหมือนในข่าวนะตัวนี้เป็นสีดำข้างบนออกเป็นสีขาวๆเงินๆนะครับผมก็ถือว่าออกมาได้ได้ คล้ายคลึงที่สุดแล้วนะฮะ นี่ฮะโลโก้ของโรลส์-รอยซ์นะฮะเป็นนางฟ้านะฮะ อยู่ข้างหน้ารถตรงนี้นะครับผมโลโก้โรลส์-รอยซ์โอ้ทำออกมาได้เหมือนมากวันนี้จะมารีวิวรถคันนี้กันนะครับผมรถคันละสี่สิบล้านนะครับผมเดี๋ยวมาลองความเร็วกันด้วยฮะแต่แน่นอนฮะช่วงนี้ขาดไม่ได้เลยครับนั่นก็คือ นี่รถพ่อน้องออนิวฮะ <laughs> วัยรุ่นสร้างตัวนะฮะโอ้โหต้องต้องมาด้วยครับขอต้องมาคู่กันนะฮะนี่ข้างหลังหูแสงแสบตาแดดสะท้อนแรงมากฮะ โอ้นี่เป็นไงฮะติดราวตากผ้าสองสีมาด้วยนะครับผมแหมไม่ธรรมดานะครับผมมาดูภายในของข่าวสำคัญสักนิดหนึ่งฮะภายในนะฮะโอ้โหนี่พวงมาลัยต้องอย่างนี้นะครับผมเออนี่เวลาเสื้อผ้าเปียกก็ไปตากข้างหลังได้นะครับเออนี่ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยววันนี้ฮะจะมาลองรีวิวและแข่งกันด้วยนะครับผมว่าระหว่างโรลส์-รอยซ์กับฮะกับโรลส์-รอยซ์กับอีซูซุนี่รถแต่งซิ่งนี่คันไหนแรงกว่ากันนะครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์คลิปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะใครยังไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งฝากกดด้วยให้จะได้ไม่พลาดการเตือนคลิปใหม่ๆในครั้งหน้านะฮะถ้าพร้อมแล้วนะฮะมาลองกันครับว่าความเร็วระหว่างโรลส์-รอยซ์กับ รถวัยรุ่นสร้างตัวดีอันไหนจะเร็วกันฮะพร้อมแล้วสามสองหนึ่งไป โอ้โหแค่ออกตัวก็กินขาดแล้วทุกคน โอ้โห โอ้โห โอ้โหทิ้งห่างเลยฮะความเร็วไวมาก โอ้โห ร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะทางตรงนะฮะ โอ้โหกินขาด โอ้โหรู้สร้างตัวเพิ่งสองร้อยฮะนี่สองร้อยกว่าแล้วไปวัดวัดความเร็วกันเลยฮะ เอาเรื่องมากฮะโรลส์-รอยซ์ โอ้โหรถเงียบนะฮะเสียงไม่ดังไม่รบกวนชาวบ้านนะฮะเนี่ยพูดถึงปุ๊บแม่งรบกวนชาวบ้านเขาเลยเสียงนี้ <laughs> นะฮะเป็นรถที่ luxury car เรียบหรูจริงๆฮะและแพงด้วย นะฮะเป็นรถที่ไม่เดือดร้อนชาวบ้านไม่ปล่อยควันดำนะฮะผมเป็นรถที่ต้องบอกเลยว่าขับขับแล้วมีแต่คนชื่นชมนะฮะ นะขับมีแต่คนชื่นชมโอ้ยมีตังค์อย่างเดียวซื้อไม่ได้นะฮะคุณต้องมีความอดทนนะฮะความ connection แล้วต้องรอรถเป็นด้วยอ่าอันนี้คือสำหรับอันนี้นะฮะโรลส์-รอยซ์แต่อีกคันหนึ่ง <laughs> ไม่ต้องไปพูดถึงดีกว่า <laughs> โอ้โหแค่นี้เราก็เห็นแล้วนะฮะว่าโรลส์-รอยซ์ แรงกินขาดนะความเร็วมีสามร้อยบอกผมขออัดความเร็วของโรลส์-รอยซ์นิดนึงฮะอยากรู้ว่า ความเร็วของโรลส์-รอยซ์นี้จะอัดไป max ได้เท่าไหร่ฮะตอนนี้สามร้อยสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะฮะ เอาละฮะ สามร้อยสิบเก้า สามร้อยความเร็วค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะความเร็วค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆ โอ้ อืม โอ้โหสามร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะตอนนี้ ความเร็วจี๊ดมากนะฮะชีวิตจริงไม่มีใครขับถึงขนาดนี้นะฮะถ้าไม่ใช่ทางตรงจริงสามร้อยกว่า โอ้นี่ไหมช่วงล่างกว่านี้นะเวลาเลี้ยวถ้าความ รถสูงๆหรือรถที่แบบความเร็วประมาณนี้แค่เลี้ยวทีเดียวมันจะส่ายแบบ เป็นปลาสลิดไม่มีน้ำเลยนะฮะเนี่ยเนี่ยผมเลี้ยวไหมปุ๊บ เออเห็นไหมสายก็กลับมาแล้วช่วงล่างทำได้ดีมากนะฮะ ช่วงล่างทำได้ดีมากฮะของโรลส์-รอยซ์คันนี้ ไม่ธรรมดาฮะ โอ้โห เรียบหรูฮะ ทิ้งขาดจากกระบะแต่งซิ่งไปเรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้ โอ้โหเป็นไงเงียบกิ๊บ สองร้อย สามร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วฮะสามร้อยยี่สิบแปด จะถึงสามร้อยสามสิบหรือไม่ฮะ ความเร็วจะค่อยๆขึ้นนะฮะโอ้โห โอ้โห ยี่สิบแปดนะฮะตันแล้วฮะ ความเร็วสามร้อยยี่สิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ โอเค นิ่งแล้วครับความเร็ว หมดแล้วนะฮะ โอ้ ยอดความเร็วจี๊ดมาก เดี๋ยวสักกระบะคอกตามไม่ทันเลยนะฮะ โอ้นี่สามร้อยความเร็วกว่าสามร้อยเต็มที่ โอ้ ดูฮะ เบรกฮะทดสอบเบรกครับ โอ้ โหเบรกเบรกเบรกโอ้ย เบรกครับ เยี่ยม โอ้ รถนี้มันช่างหรูจริงฮะ ดูฮะเออนั่นไงมาแล้วโอ้โหโอ้โหไปไปตามข่าวเลย <laughs> โอ้ บทชีวิตแม่มันจะนักหน้าเออมึงมึงมึงอ๋อมันไม่หยุดอีกเอ้า โอ้ ตอนนี้คือแบบโอ้โห ยับเลยนะฮะชนแรงเกิน ดูฮะโอ้โห นี่โอ้ยนี่ขอเพิ่งสังเกตว่ามีหน้าจอข้างหลังด้วยนะฮะ ผมบอกเลยว่า ถ้าในชีวิตจริงชนอย่างนี้นะฮะชาตินี้ไม่รู้จะจะส่งจะชดใช้ยังไงเลยนะฮะอันนั้นชนแค่ตูดนะฮะยังโดนไปประมาณเกือบสองล้านนะฮะโดยที่ประเมินถ้าชนอย่างนี้นี่ผมบอกเลยว่า <laughs> ชาตินี้จะเอาเงินจากไหนใช้หมดฮะคิดแตกคิดแตกกันเลยทีเดียวเชียวโอ้โห อย่างยับฮะและอีกสิ่งหนึ่งนะที่ผมอยากจะฝากถึงคนที่ขับกระบะแต่งซิ่งอะไรอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วคุณไม่ผิดนะฮะที่จะขับกระบะหรืออะไรพวกนี้นะฮะแต่การขับหรือการกระทำระหว่างที่อยู่บนถนนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หลายคนผมเชื่อว่าร้อยละเก้าสิบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับผมชอบขับแบบไม่ปกตินะฮะขับแบบกระชากฟืดแล้วไม่ก็ปล่อยสิ่งที่ไม่ควรที่สุดคือการปล่อยควันดำใส่รถข้างหลังเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำอย่างยิ่งนะฮะผมไม่แปลกเลยว่าทำไมกระแสบางทีแบบถึงถึงแบบค่อนข้างรุนแรงเพราะว่าการกระทำของคนเหล่านี้มันไปส่งผลกระทบต่อคนหลายๆคนที่ใช้ท้องถนนแล้วทำให้เกิดอารมณ์ไม่ชอบอารมณ์โมโหนะฮะเพราะฉะนั้นปรับได้ปรับเปลี่ยนได้เปลี่ยนนะอันนี้ใส่ประเภทขับแบบว่า อะไรเงี้ยนะฮะเลิกนะครับเปลี่ยนไปขับอย่างนี้ดีกว่าฮะ เออเนี่ยอย่างเงี้ยก็ค่อยๆได้ไหมค่อยๆไปอย่างเงี้ยเนี่ยแค่นี้ก็ไม่มีใครเขาด่าแล้วครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเวลาขับชอบขับอย่างเงี้ย เนี่ย นะฮะ บางประเภทแบบปล่อยควันดำมาด้วยอันนี้ยิ่งแย่เข้าไปครั้งใหญ่นะฮะเพราะว่าบางทีมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ข้างหลังผมก็เคยนะฮะผมเป็นมอเตอร์ไซค์ครับมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหลังเขาเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยมันปล่อยควันดำใส่อ้าวแล้ว ผิดอะไรเนี่ยนะมาปล่อยควันดำใส่แล้วไม่มีจิตสำนึกหรือการที่จะขอโทษอะไรเลยนะฮะคนเหล่านี้เป็นคนที่ประเภทชวนโดนด่ามากๆนะเพราะฉะนั้นพฤติกรรมอย่างนี้เลิกได้เลิกทำนะครับเพราะว่าคนที่เขาขับกระบะเหมือนกันน่ะเขาจะเสียหายไปด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเลิกได้เลิกนะครับมันไม่ได้เท่มันไม่มีใครเขาชื่นชมมีแต่เขาจะด่าและสาปแช่งเอาเพราะฉะนั้นเลิกได้เลิกนะครับอย่าไปขับอะไรอย่างนั้นนะฮะแต่ผมเชื่อว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขับกันแทบจะอย่างนั้นทั้งหมดเลยนะฮะอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหลือไว้นะฮะให้ให้ดูเป็นเปอร์เซ็นต์ที่อาจจะไม่ทำนะฮะ <laughs> โอ้โหไม่ไหวจริงๆฮะขับอย่างนั้นนะครับผมเชื่อว่าหลายคนที่เจอบนท้องถนนนะฮะเจอกระบะแต่งซิ่งก็คงมีทัศนคติไม่ต่างจากผมเท่าไหร่ก็คือการขับอะไรเงี้ยมันไม่โอเคเพราะฉะนั้น อย่าขับอย่างนั้นอีกเพราะเวลาเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเงี้ยเห็นไหมฮะไม่มีใครเข้าข้างคุณเลยไม่มีใครชื่นชมหรือเห็นใจคุณเลยมีแต่จะหัวเราะเยาะและสมน้ำหน้ามีคนไม่กี่คนหรอกฮะที่จะเข้าข้างคุณนะฮะก็คือคนที่อาจจะขับเหมือนกันกับคุณเนี่ยเขาถึงเข้าข้างคุณแค่นั้นเองนะแต่คนทั่วไปเขาไม่มีใครเข้าข้างคุณแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเหตุเกิดการเหตุการณ์ <laughs> เหตุการณ์เกิดขึ้นเห็นไหมฮะ คุณต้องเสียเงินเท่าไหร่คุณต้องทำงานเท่าไหร่นะฮะในการชดใช้เขานะฮะชีวิตนี้บอกเลยว่ามันไม่คุ้มเลยกับการแค่แบบว่าอยากขับแบบกระชากฟืดฟืดเอาแบบให้เกียร์พังอะไรเงี้ยหรือเอาสะใจเนี่ย เหตุที่เกิดขึ้นมาสุดท้ายมันไม่คุ้มนะฮะมันไม่คุ้มจริงเลิกได้เลิกขับเป็นปกติเข้าใจว่าสร้างตัวใครๆก็สร้างตัวได้นะฮะวัยรุ่นสร้างตัวแต่ขับแบบให้เขาไม่ด่าแค่นั้นอ่ะคุณก็จะอยู่ร่วมกับสังคมได้แบบ ไม่มีคำด่ามีแต่เสียงชื่นชมแล้วนะครับผมเอาละครับวันไหนวันนี้ก็จะรีวิวโรลส์-รอยซ์กันแล้วนะฮะตัว Rolls-Royce Ghost นี้ก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูเลยฮะว่าแต่ละสีแต่ละคันมีสีอะไรบ้างนะฮะอย่างนี้ก็สีออกสีเงินปนสีม่วงนะฮะผมโหแล้วม่วงแบบมันม่วงแบบสะท้อนสวยนะฮะแล้วดูนี่ฮะที่เปิดเขานี่คือแบบอยู่ตรงนี้เลยนะฮะถ้ามองไปผ่านอาจจะเหมือนแบบมีแค่สองประตูนะฮะแต่จริงแล้วที่เปิดมันชนกันนะครับผมสวยมากนะฮะรถ luxury car นะฮะ คือเป็นเป็นงาน handmade ด้วยนะเวลาคนทำคือแบบใช้มือทำนะอย่างไอ้เส้นขีดๆอย่างเงี้ยทุกคนเห็นขีดกันใช่ไหมฮะ ไม่ได้ใช้เครื่องจักรเลยใช้มือคนนะฮะใช้มือคนอ่ะผมก็เห็นในคลิปเขาเอามือลาก โอ้โหแบบ ตรงแบบเปี้ยนะฮะแล้วคิดดูเนี่ยถามว่าโดนชนตูดไปแล้วใครจะมาทำให้นะฮะใครจะมาซ่อมนะฮะใครจะมาแก้ลายตรงนี้อะไรให้นะฮะต้องส่งกลับไปที่ประเทศต้นทางเพื่อให้ช่างคนนั้นนะทำนะฮะค่าขนส่งเท่าไหร่ค่าช่างไรอ๋อคิดแล้วปวดหัว เพราะฉะนั้นเป็นไม่ได้อย่าไปอย่าไปขับใกล้โรลส์-รอยซ์นะฮะมันทั้งแพงทั้งเสียเวลาด้วยนะแพงมากนะฮะโอ้โหข้างหน้าสวยมากสีนี้นะครับผมไฟไฟโคตรสวยล้อมงล้อแม็กสวยมากฮะดูภายในกันนิดนึงครับผม นี่อันนี้เอกลักษณ์เขานะเป็นเข็มนาฬิกาต้องแบบเป็นเข็มแบบนี้ด้วยนะไม่ใช่เข็มดิจิตอลนะนี่คือเอกลักษณ์เขาเลยสวยมากฮะ เบาะเบอะที่นงที่นั่งสวยมากอันนี้อันนี้ขับฝั่งขวานะครับผม อ่ะอันนี้คันนี้ฮะสีชาไทยนะฮะโอ้โหสวยดีอันนี้ก็สวยฮะ แม่อันนี้สำหรับคนมีอายุนิดนึงครับผมใครที่ชอบลายก็จะเป็นคนแบบสูงวัยนิดนึงนะฮะหรืออาจจะเป็นแบบกลางคนนะคนกลางคนก็อาจจะชอบสีแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะฮะนี่สีออกแนวผู้ใหญ่สวยมากนะครับข้างในโอ้โห เกียร์เกอร์ สวยเหลือเกิน อีกคันหนึ่งครับโอ้โหอันนี้สุลต่านมาเองนะสีทองปนสีแดงฮะโอ้โห ไม่ธรรมดาฮะสีภายในเป็นดูโอ้สีภายในนี่ดูธรรมดามากนะดำๆนะฮะไม่ได้หวือหวานะฮะแค่นี้ก็หรูแล้วนะฮะดูนะฮะเออไม่ให้ทุกคนได้ดูข้างหลังเลยนะฮะมันมีจอด้วยนะครับผมนะมีที่นั่งของกินด้วยนะฮะถ้าเปิดประตูไปตรงนี้รู้สึกจะเป็นที่เสียบร่มนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะฮะแถวนี้จะเป็นที่เสียบร่มนะฮะผมแต่นี้เปิดไม่ได้นะฮะ อ่าแล้วก็นี่ครับสีน้ำเงินหรือสีฟ้าวะเนี่ยนะฮะมันออกกลมๆกับสีน้ำเงินแล้วกันอ่ะ นะฮะอันนี้ก็ดูธรรมดาข้างในเอ๊ะก็ไม่ธรรมดานี่มันเป็นสีออก ขาวๆคลิงๆออกสีไข่ๆยังไงไม่รู้อะนะฮะโอ้โหสีนี่ต้องบอกเลยว่าศิลปะนะฮะพูดไม่ถูกข้างบนเป็นซันรูฟแบบเปิดกระจกแล้วก็ปิดได้นะครับผมเอาละฮะเดี๋ยววันนี้จะมาขับไปพร้อมๆกันเลยฮะและแน่นอนครับผมจะขับคันนี้ฮะคันที่อยู่ในข่าวนะสีแบบในข่าวเลยแต่จะไม่ขับแบบธรรมดาครับทุกคน ผมจะแต่งนะฮะใส่เจ็ตโต้ไป <laughs> โรลส์-รอยซ์นะฮะติดเจ็ตโต้นะฮะโอ้โห turbo speed boost ของเราฮะเดี๋ยวต่อให้ก่อนเลยอะไปทุกคนไปกันแล้วไป โอ้เร็วมากนะฮะ อันนี้โอ้โหให้บอทขับกันเลยฮะสวยๆฮะ โอ้โห นี่ครับสุลต่านเราฮะโอ้โห คันไหนเร็วสุดครับเนี่ย ว้าว สวยมากฮะ วิ่งแบบผู้ดีอะทุกคนนะขับแบบผู้ดีเนี่ยต้องขับอย่างนี้นะโอ้โหมีตังก็ขับอย่างนี้กันโอ้โหสวยนะมองแล้วเป็นภาพที่ตื่นตาตื่นใจนะฮะ โอ้โหมีแค่เสียงล้อกับถนนที่มันสีกันแค่นั้นเอง นะฮะ ดูดูเป็นผู้ดีมากทุกคน <laughs> เออผมไม่เคยเห็นรถคันไหนขับแล้วดูเป็นผู้ดีด้วยคันนี้โรลส์-รอยซ์มาก่อนเลยนะ เออสวยมากสวยมาก เอาละฮะตัวตึงของเราฮะโรลส์-รอยซ์ที่เป็นข่าววันนี้ฮะ เมื่อกี้ความเร็วอะไรสามร้อยยี่สิบแปดใช่ไหม ไปฮะใส่ turbo speed boost ไปฮะ เจ็ตโต้มาแล้วโอ้โหเครื่องยนต์พังแน่นอนนะ ดูฮะ โอ้โห ความเร็วเจ็ดร้อยยางแตก <laughs> อ้าวอ้าวโอ้ยไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่ ให้ต่อยขับไปก่อนนะแล้วความเร็วดีโอ้โหความเร็วเจ็ดร้อย ช่วงล่างไปหมดเลยฮะ ขอสักสี่ห้าร้อยได้ไหม เออประมาณเนี้ย สี่ร้อยก็พอแล้ว สามร้อยเอง ขอสักห้าร้อยก็พอแล้วฮะ ความเร็ว เร็วมากนะทุกคน เร็วเกินโอ้ เร็วเกินมาตรฐานที่เคยเห็นเมื่อกี้อีกนะฮะ โอ้โหเร็วมากความเร็วห้าร้อยกว่าฮะ โอ้โหอย่างรถซุปเปอร์คาร์วิ่งอย่างกับพวกแบบเฟอร์รารี่แลมโบเลยความเร็ว โอ้โห ความเร็วงี้เป็นแม็กลาเรนเหรอฮะ วู้ แรงเวอร์ แรงเวอร์มากหกร้อยฮะ เฮ้ยเอ้าชิบหายยางแตกเออ โอ้แล้วดูยางแตกนะทุกคน โอ้ ยางแตกก็คือล่างยาวนะฮะ โอ้ ไม่เป็นไรต่อได้ฮะ รีใหม่ฮะ ต้องตามไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทันเพื่อนทันฝูงฮะความเร็วหกเจ็ดร้อยนี่ก็สามารถทำให้ยางแตกได้นะ ตามทันไม่ได้โอ้ตอนนี้เครื่องยนต์พังไปแล้วนะฮะโรลส์-รอยซ์ ตอนนี้อาศัยแรงเจ็ตจากเจ็ตโต้เดียวฮะเพราะว่าเวลาใส่เจ็ตโต้ทีมันทำให้หน้ากดทุกคนเห็นไหมโอ้ โอ้ตามเพื่อนทันแล้วฮะ โอ้แซงเพื่อนแล้วตอนนี้โอ้โหเร็วมากฟิว โอ้โหแซงทุกคันที่ขวางหน้าฮะ เป็นไงมาที่หลังแต่ดันแซงกันแล้วฮะโอ้โห แล้วเวลาใส่ทีนี่นี่โอ้โหตัวตึงฮะอันดับหนึ่งเหรอ เพื่อนฉันมาแล้ว เอ้แซงเพื่อนแล้วฮะโอ้โห เป็นไงอย่างเร็ว โอ้โห โอ้โหเร็วมากฮะ เร็วจัดเลยฮะโอ้โห เร็วจัด วู้ โอ้เวลาใส่เจโต้ที่ทุกคนสังเกตนะฮะหน้ามันจะกดไหมฮะเวลากดมากๆเงี้ยมันทำให้ล้อสีกับเห็นไหมเห็นไหมล้อมันรับไม่ไหวฮะมันแตกระเบิดเลยนะฮะโอ้โหเร็วมากลงน้ำไปก่อนเลยอ้าวไม่ลงด้วยเป็นไงโรลส์-รอยซ์ดื้อดึงโอ้โห โอ้ยมาเก็ตดาวไม่ได้เก็ตดาวอุ้ยมาเก็ตดาวโอ้โหเกือบตกเลยฮะ เหลือไว้ครึ่งหนึ่งทุกคนดูฮะสภาพเกือบตกนะฮะ โอ้โห เครื่องดังเอียดเอียดเลยฮะ โอ้โห เอาละฮะเพื่อนมาช่วยแล้วฮะตอนนี้เพื่อนมาช่วยแล้ว <laughs> โรลส์-รอยซ์ชนแหลกฮะ โอ้ เพื่อนมาช่วยฮะ โอ้โหเอาละครับรอบนี้ขอทดสอบรถโรลส์-รอยซ์ที่ไหลลงจากที่สูงนะฮะลงไปข้างล่างแล้วก็เหินลงมานะฮะมาดูกันครับว่าเวลาโรลส์-รอยซ์นี่โดนกระแทกจากที่สูงลงไปจากที่ต่ำนี่จะเป็นยังไงนะฮะ เอาละ ทดสอบความอึดกันนิดนึงฮะว่าสภาพนี่จะยับเยินแค่ไหนนะครับสำหรับโรลส์-รอยซ์โดยเฉพาะ เอาละ มาดูกันฮะ โอเค ค่อยไหลลงนะฮะทุกคน สวยๆฮะ ระดับ luxury car นี้แล้ว ต้องมีเบรกไหมครับไม่งั้นเดี๋ยวหลุด หลุดนี่หมายถึงหลุดเส้นทางนะฮะรถโอ้โหกระแทกงี้โชคเด้งดึงดักดีจังเลยฮะเอาละฮะท่านสุดท้ายแล้วฮะ ไม่ต้องเบาแล้วฮะจังหวะนี้เร่งสุดโต่งเลยฮะ เต็มที่ เต็มที่พี่ไม่มีเบา โอ้โหความเร็วสามร้อยกว่าครับความเร็วสูงสุดนะฮะ โอ้โห โอ้โหหน้าจู้เลยฮะ ว้ายซึม โอ้โห โอ้โห ยับเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ จากรถหรูๆนะฮะ ทำให้กลายเป็นดูรถเศษเหล็กไปได้เลย พอแรงกระแทกนี้ค่อนข้างหนักนะโอ้โหไฟลุก เอาละครับทุกคนรอบนี้นะฮะเป็นรอบศึกตัดสินนะฮะว่าระหว่างรถโรลส์-รอยซ์กับกระบะซิ่งอย่างนี้ฮะใครจะแรงกว่ากันนะฮะและทางแข่งนี้เป็นทางตรงนะมีแค่สองเลนแคบมากอันตรายด้วยนะฮะจะเป็นทางแข่งทะเลทรายฮะโรลส์-รอยซ์กับกระบะซิ่งทุกคนคิดว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะฮะคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะฮะทุกคนคิดว่าระหว่างเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะฮะ <laughs> บนชีวิตมันจะหนักหนาหรือว่าโรลส์-รอยซ์นี้ใครจะเร็วแรงกว่ากันนะฮะใครจะเป็นฝ่ายชนะคอมเมนต์บอกกันได้ฮะถ้าพร้อมแล้วไป เฮ้ยรถไม่ออกโอ้โหกดผิดเฮ้ยอย่าเบียดดิอย่าเบียดดิโอ้โหโดนเบียดโดนเบียดโอ้โหกลับมาได้ฮะสบาย โอ้โหอ๋อเบรกเบรกโอ้เก่งเบรกให้หน่อยอ่ะโอ้ยแรงมาก <laughs> โอ้โห ดูฮะซิ่งนะฮะน่ะทำไปเล่นไปเออเอาไว้กินขาดเลยให้มันแต่ชะลอ เอาแล้วแล้วเขาทางตรงด้วย เฮ้ยมันเร็วแล้วนะทุกคนหายไปแล้ว โอ้โห เผลอไปชะลอนิดเดียวฮะเครื่องเขาติด speed ไปไกลนู่นแล้ว โอ้โหเร็วมากความเร็วสามร้อยบวกแล้วฮะ มาแล้วนะฮะโอ้ทางลงเนินด้วย โอ้โหข้างๆนี่เป็นทะเลทรายหมดนะฮะ โอ้ นี่วัยรุ่นดูไบฮะเหมาะกับโรลส์-รอยซ์อยู่ฮะวัยรุ่นดูไบชอบขับกันอันนี้ โอ้โห สามร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ โอ้โหนี่สามร้อยถ้วนแล้วทำไมสามร้อยเทื่องถ้วนเขามาดูเร็วกว่าเราอะ ไม่ต้องห่วงฮะ แต่เรามาแล้วฮะจังหวะนี้ ผมแม่งขับกินเลนมากขับคล่อมเลนเลยอะ อันนี้เห็นแก่ตัวมากฮะ เรียบร้อยฮะนี่เป็นการแซงทางทะเลทรายด้วย ขับขึ้นได้ไหมขับขึ้นมาได้ฮะโอ้ ผมนี่มันฝีมือจริงเลยเรียบร้อยฮะ โอ้ ลงมาด้วยทางตรงแล้วเรียบร้อยฮะแซงเรียบร้อยโอ้โหข้างทางมีบ้านอยู่ด้วยเนี่ย วู้ เร็วมาก โอ้ โอ้โห กินขาดนะฮะ โรลส์-รอยซ์กินขาดขนาดแอบชะลอให้ก็ยังเอาชนะได้นะฮะ โอ้มีโยกมีโยกเล็กน้อยฮะ กระบะก็ออกตามตูดมาแล้วฮะ โอ้เฮ้ยเอาทางเหินแล้วเนี่ยว้า ไม่ได้ดู โอ้โห เออ ไม่รู้ว่าเป็นทางเหิน โอ้เดี๋ยวนี้เหินอีกแน่โอ้โหโรลส์-รอยซ์ โอ้ย เรียบร้อยฮะ ไปดูกระบะแต่งซิ่งกันบ้างดีกว่าฮะโอ้โหเหินมาแล้วฮะ โอ้แล้วดิ้งยังไงนี้เออเบาเลยอันนี้ เอออัดเสาให้อ้าวเสาซั่วไปแดกก่อนแล้วฮะ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆนะสำหรับคันนี้แต่โรลส์-รอยซ์นี่หนักฮะเพราะรถของเขามีน้ำหนักเยอะมากเวลากระแทกทีเดียวโอ้โห ยับนะฮะเครื่องยนต์เครื่องยนต์นี่ออกมาให้เห็นกันเลยฮะ โอ้โห เอาเรื่องมากครับ มาดูนี่ <laughs> หงายเก่งเลยฮะเอาละฮะชอบคลิปอะไรแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมและ อี พี หน้าอยากดูอะไรในเกมนี้อีกก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ